เอาล่ะพวกแกทุกคนไม่ว่าใครก็ตามที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ยินดีด้วยคุณเป็นวิตฐานแล้วอ่าสืบเนื่องมาจากนะครับเอ่อ งานระดมทุนของเรานะครับงานวิจัยที่เรียกได้ว่าศึกษามามากกว่า สองพัน ปีนะครับ ไฝบนเรือนะครับเรือทั้งเกมเรามีไฝกี่ลำแล้วไฝของเรือแต่ละลำมันอยู่ในจุดไหนบ้างนะครับก็ไม่รู้ว่าไอหัวข้อวิตฐานนี้มันผ่าน คิว ซี หลังบ้านไม่ได้ยังไงแต่กูเอากูซื้อ เอาเอาเอาไปแบบไวๆเลยนะเพราะว่าเยอะกว่าที่คิดมากนะย้ำนะนี่เรือทั้งเกมเลยนะครับแต่ไม่นับเรือ collab นะอ่าลำแรกลำแรกลำแรกโออิเตะนะครับอยู่ใต้ตาข้างซ้ายนี่ตรงนี้นะนาจิใต้ตาข้างขวา นี่ นะครับจุนโยก็ใต้ตาข้างซ้ายตรงนี้ อ่ะมิคุมะนะครับตรงสี่ข้างนี่นี่นี่ โฮโชใต้ตาข้างขวา โทคาคุใต้ตาข้างซ้าย โอวาริใต้ริมฝีปากนี่มันจะจางๆหน่อยนะอ่ะนี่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 เดี๋ยวเอาภาพเอาภาพมาเสริมให้ดูนี่ตรงนี้เห็นไหมมันจะจางๆหน่อยนะครับ แล้วก็โชไค ต้นขานะครับฝั่งซ้ายใกล้สิ่งนั้นใกล้ใกล้ใกล้ อาตาโกะใต้ตาข้างขวานะครับอากาชิใต้ตาข้างขวาคิดาคาเซเนินอกข้างซ้ายนี่อยู่ตรงนี้ ฮาคุริวนะครับ skin default จะไม่เห็นนะต้องไปดู skin mate นะครับเราจะเห็นอยู่สองที่นะครับสำหรับลำนี้นี่ เนินอกข้างซ้ายนะครับแล้วก็ข้างขวาใกล้สิ่งนั้นแบบใกล้ใกล้ใกล้สิ่งนั้นอีกสิ่งหนึ่งนะ แล้วก็ฮิเอนะครับ หลังต้นขาฝั่งขวา นี่มันอยู่ใน skin อเมริกาเรามีดาวนะครับใต้ตาข้างซ้ายนะแคสซีนใต้ตาข้างขวาคอนคอร์ดใต้ตาข้างซ้ายอินดิเพนเดนต์นะครับ skin ต้องเป็น skin casual นะมันถึงจะเห็นนะครับก็คือนี่ตรงนี้เห็นไหมต้นขาข้างขวานี่ตรงนี้เล็กๆเลย แล้วก็วอชิงตันเนินอกข้างซ้ายนะครับต่อไปนะครับไทคอนนะอยู่ใน skin summer นะครับ ช่วงขาข้างซ้ายใกล้สิ่งนั้นนี่นี่จิ้มให้ อินเตอร์พีทอินเตอร์พีทเนี่ยจะเห็นถ้า skin default เราจะเห็นในเนินอกข้างซ้ายเขาใช่ไหมแต่ถ้าเราไปดูที่ skin เบสบอลเขาเนี่ยเราจะเห็นตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ช่วงขาข้างขวาใกล้สิ่งนั้น ใกล้มากๆต่อไปเบอร์เมอร์ตันเบอร์เมอร์ตันจะอยู่ที่ใต้ตาข้างขวานะครับแล้วก็เดินอกข้างขวานี่เห็นไหมสองจุดนะครับตรงนี้ดูที่ skin จะง่ายกว่าต่อไปไบเล่ไข่นะครับข้างรักแร้ฝั่งขวานี่เล็กๆจุ๋ๆ ฟิจินะครับใต้ตาข้างขวา แมชเลดใต้ตาข้างขวาเช่นกันนะครับอิลัสเทียก็อยู่ใต้ตาข้างซ้ายสวิปชัวนะครับ skin summer เอาให้มันชัดๆแล้วกันจริงๆมันเห็นทุก skin แหละนะแต่ว่า skin summer มันจะเห็นชัดนะครับอยู่ใต้ริมฝีปากข้างซ้ายนะตรงนี้ก็โมนาดอันนี้อันนี้สะพายโคตรๆนะครับอันนี้งานอันนี้คือแบบว่าช่วยกันช่วยกันหาเลยนะครับเพราะว่าวิเทอร์บอกว่ามันมีที่โมนาดแล้วก็ดู เชี่ยมันอยู่ตรงแขนใกล้รักแร้ข้างซ้ายเว้ยเด่นเล็กๆตรงนี้เลยจุดเล็กๆเลยคือซูมตาแตกอะ โฮนิงเบิร์กนะครับใต้ตาข้างซ้าย แซด หนึ่งหก ช่วงขาข้างขวานะครับใกล้สิ่งนั้นแบบผิดคาดมากๆไปอยู่อะไรตรงนั้น อูสี่หนึ่งศูนย์ใต้ตาข้างซ้ายนะครับ ชานฮอสนะครับ skin ตรุษจีนเท่านั้นถึงจะเห็นนะ default ไม่เห็นนะครับ ข้างอยู่ในช่วงขาข้างซ้ายนะครับ ใกล้สิ่งนั้นนี่ตรงนี้ เจอซัมเมอร์ใต้ตาข้างซ้าย จริงๆ default ก็เห็นแหละดอยแลนด์ซัมเมอร์นะครับ ใต้หน้าอกข้างซ้าย Jesus มัน แล้วเรียกว่าสีข้างก็ได้อะเกือบเกือบสีข้างก็ได้นะตรงเนี้ย จุดจุดจุดที่ไฟอยู่แม่งเท่สุดแล้วไอเวลฮิปเปอร์นะครับใต้ตาข้างขวา แซด สี่หก ใต้ตาข้างซ้ายเป็นไฮลิชใต้ตาข้างขวาบูเก้น เนินอกฝั่งขวานะครับมักเดเบิร์กซัมเมอร์ครับ ช่วงขาข้างซ้ายใกล้สิ่งนั้นดูนี่บีดู อันตราย ฮินเดนเบิร์กบันนี่นะครับใต้ตาข้างขวาเอาจริงๆ default ก็เห็นแต่เห็นไม่ค่อยชัดเดี๋ยวเอาภาพประกอบเป็นชิบงชิบิมาให้ดูนะว่านี่เออมันเป็นไฟนะครับไม่ใช่เศษติดบนหน้าจอแล้วคิดไปเอง ติงอันนะครับมาบ้านจีนแล้วติงอันใต้ตาข้างซ้ายแล้วครับแล้วก็ช่วงขาข้างซ้ายใกล้สิ่งนั้นนะอยู่ตรงนั้นเลยนะแอบแอบอยู่เห็นไหมเออก็ฮาบินซัมเมอร์นะครับใต้ตาข้างขวา skin default ก็เห็นเหมือนกันแต่ซัมเมอร์มันชัดกว่าก็เลยเอามาจีนมีแค่นี้ครับกันกู๊ดใต้ตาข้างซ้ายนะครับทาเลียนร่องอกข้างขวานะครับโรซิยาใต้ตาข้างซ้ายแล้วก็ใกล้รักแร้ข้างซ้ายก็มี แต่ไปเยฟนะครับร่องอกข้างซ้ายนะคอนสตาร์ดร่องอกข้างซ้ายและสิ่งนั้น และแบบมันอยู่ตรงสิ่งนั้นเลยอ่ะแบบมันอยู่ตรงนั้นเลยข้างซ้ายนะครับตรงนั้นที่ว่าเดี๋ยวขึ้นภาพประกอบให้ เดี๋ยวกู mark ให้ดูอยู่ตรงไหนนี่แหละนะมันคือตรงนั้นแหละคาร์ลอฟนะครับใต้ตาทั้งสองข้างเลยนะ ฝรั่งเศสสกู๊ปนะครับอยู่ใต้รักแร้นี่ตรงนี้จะจางๆหน่อยต่อไปนะครับลายหรือลอนหรือ something นะครับไม่เคยอ่านชื่อน้องคนนี้ขออภัยนะ อยู่ใต้ตาข้างซ้ายนะครับเดี๋ยวเอา skin มาให้ดูแล้วกันนะมันน่าจะเห็นชัดกว่านี่ แล้วก็กุย กุยจะอยู่ใต้ริมฝีปากข้างซ้ายนะครับตำแหน่งเดียวกันกับโซลิปชัวแหละนะต่อไปเซนหลุยปาร์ตี้ ต้องดูอันนี้เท่านั้นนะเพราะว่าเซนหลุยเนี่ยมีสองจุดนะครับถ้าดูใน skin ปกติเนี่ยเราจะเห็นแค่ใต้ตาข้างขวาเว้ยแต่ถ้าเราดูใน skin เนี่ยเราจะเจอใต้หายปลาร้าข้างขวาด้วยนะครับอีกจุดหนึ่ง ใจ ต่อไปนะครับแอลจีเรียแอลจีเรียเนี่ยจะมีสองที่เหมือนกันนะใต้ตาข้างซ้ายนะครับแล้วก็ร่องอกข้างซ้าย ต้องดูใน skin ซัมเมอร์ด้วยแหละเพราะว่าถ้าดูใน default เนี่ยเราจะไม่เห็นตรงร่องอกนะครับมันจะหายไปเทโต้นะครับต้นขาข้างซ้ายเห็นไหม จุดจิ๋วๆทริสเต้สีสีข้างฝั่งขวา อารมณ์คล้ายๆ ของอูเก้นอ่ะแต่จะหลูต่ำลงมาหน่อยนะครับแล้วต่อไปลำสุดท้ายแล้วของคลิปนี้เลโกโลนะครับใต้ตาทั้งสองข้างเหมือนชาคาลอฟเลย เอาไหลพวกวิตฐาน เรือที่มีไฟทั้งหมดในเกมเราสุทธิแล้วคือห้าสิบสี่ลำนะครับจบแล้วนะจบแล้วกับการระดมทุนเอ่อจุดไฟของเรือไฟในเรือเออ ไฟบนเรือมีกี่ลำ ไฟไฟอยู่ตรงไหนกูก็ไม่รู้หรอกพวกมึงอยากรู้ไปทำไมเออแต่กูทำให้แล้วนะ <laughs> กูทำไว้แล้วนะ เพราะงั้นนะครับ ใครก็ตามที่มันขอคอนเทนต์นี้มา ฝากกดไลค์ให้กูด้วยนะ รู้ไหม ตากูแทบแตกเลยตอนไปนั่งดู ถ้าไม่ช่วยกันกดไลค์นะกูจะโกรธมากๆหยอกหยอกหยอกดูดูดูไว้สนุกสนุกแหละ ไม่มีอะไรหรอกนะครับ คือ ช่องหานี่ไม่มีอะไรจะทำเฉยๆไปแล้ว กูกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูนั่งทำอะไรอยู่กูไปแล้วลาก่อน